สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เอ่อวันนี้เราเรามาแปลกนะคะแล้วเราก็แปลกจริงๆค่ะทุกคนวันนี้คือจะบอกว่ามีกล่องพัสดุนะคะมาส่งที่บ้านแฝดนะคะซึ่งเมื่อกี้เราหนูกับพ่อใหม่นะไปส่งน้องมีนาไปส่งลูกสาวกลับบ้านนะคะแล้วกลับมาถึงก็เจอกล่องพัสดุตรงเนี้ยวางอยู่ที่อ่าบนแคร่นะคะในบ้านนะคะแต่ว่าก็ก็แอบเปิดแล้วนะคะ แอบเปิดกล่องนะคะแอบเปิดกล่องแต่ว่าข้างในอ่ะยังไม่ได้เปิดว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็แอบเปิดแค่กล่อง พี่ว่านสั่งของเหรอ พี่แฝดสั่งของเหรอลูก สั่งของเหรอ ของหนูไหมเนี่ย อุ้ย ของหนูไหมเนี่ย ของหนูเหรอ ของหนูเหรอ พี่แฝดแอบสั่งของหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนเราก็เลยอยากจะจะรู้นะ แล้วก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันแหละนะคะว่า เอ่อกล่องเนี้ยข้างในเนี้ยมีอะไรนะคะ แต่คือเราอ่ะมันมันมันไม่มีชื่อเนาะเจ๊ใหม่เนาะมันไม่มีชื่อนะแล้วก็เลยแอบแอบแอบเปิดแล้ว
ไม่มี
แต่ว่าข้างในอ่ะมันจะมีกล่องอีกนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าข้างในอ่ะกล่องข้างในอ่ะมันเป็นอะไรนะคะ ก็ลองเปิดเลยเนาะอ่ะเจ๊ใหม่เดี๋ยวลองเปิดเลยนะคะ ว่าข้างในนี้จะเป็นอะไรนะคะ อันนี้เราเปิดมาแล้วแต่ว่าเราจะเห็นมันจะมีถุง
เจ๊ ถุงผ้า
ถุงถุงผ้านะเอาถุงผ้าอยู่ข้างในอ่าหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เห็นแล้วอ่ะอันนี้อันนี้คือถุงผ้านะคะ เห็นแล้วนะ
แล้วก็มี
อ่ะเราก็จะมีกล่องนี้หนึ่งใบ <laughs> กล่องเนาะเออเป็นกล่อง เป็นกล่องนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้แกะนะดูตรงนี้ก็ได้นะ
กล่อง
เรายังไม่ได้แกะ อืมเรายังไม่ได้แกะ แต่ว่าก็ <laughs> เห็นจากรูปก็น่าจะรู้อยู่ว่าข้างในนี่เป็นอะไรนะคะ ทุกคนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ๊ใหม่แกะ แกะข้างในให้ดูเลยว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ
เดี๋ยวเก็บสักครู่
อ่าลุ้นลุ้นลุ้นแล้วก็เอ่อไม่รู้นะ
คือ
ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านไหนส่งมานะคะ ก็ถ้าเห็นคลิปที่น้องแป๋วลงแล้วนะคะ ทุกท่านก็ท่านใดที่ส่งมาก็เซฮายได้นะคะทุกคน <laughs> ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ถ้าหากว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
โอ้
ส่งมาให้ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับน่าจะ
เป็นอะไรเจ๊ใหม่
น่าจะเป็นขนมนะขนม
อุ้ย
เขาเรียกอะไรนะ
บราวนี่
อ๋อ
เป็นขนมบราวนี่นะคะ ทุกคนมีกี่ห่อ มีกี่ห่อ
สองสี่หก
มีโหลหนึ่งใช่ไหม
แปดสิบ สิบ สิบ
มีสิบเหรอ อ๋อ มีสิบชิ้น
เอา
มีสิบชิ้น อืม ขอชิมได้ไหมอะขอชิมได้ไหมอะอ่ะถือกล้อง
ได้
ไหนๆก็ได้เปิดกล่องแล้วนะทุกคนเราก็เดี๋ยวรีวิวให้พร้อมเลยแล้วกันนะคะว่า
เดี๋ยวมาซิมเดี๋ยวมาซิมกันด้วย
เป็นยังไงนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ตอนนี้ก็ยังยังไม่มีใครเซฮายมาหาน้องแป๋วนะว่าท่านใดส่งของมาให้หรืออะไรยังไงนะคะแต่ก็คือเราอะเราไม่ได้สั่ง
ครับผมก็
เราไม่ได้สั่ง แต่คิดว่าน่าจะมี พี่ๆหรือแม่ๆนะคะ ที่ติดตามใน YouTube หรือว่าในเพจนะคะ ก็อาจจะมีบางท่านที่ส่งมาให้นะคะ <laughs> ข้างหลังอยากกินเหรอ
ไหนครับ
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย อร่อยค่ะบราวนี่
อ้าปาก อ้าปากทำไมอ้วน
<laughs> อ้วน
อ้วนอ้าปาก
<laughs> อืม อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ อร่อยมาก ใช่ไหม นะ อืม อร่อย
อร่อยครับอร่อยอร่อย
อร่อยจริง แต่ว่าตอนนี้คือเรากำลังตามหา ผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะคะว่า
ครับผม
เป็นท่านใดนะคะทุกคนเดี๋ยว ถ่ายคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวจะรีบลงเลยนะคะจะเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญอยากจะมาเฉลย
ครับผม
<laughs> หรือว่า หรือว่าท่านไม่ไม่อยากเฉลยนะคะ ก็ ก็ต้องกราบขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับบราวนี่นะคะ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับผม
ในบราวนี่อ่ะในขนมมันก็จะมีถุงแถมมาให้ด้วย
ถุงผ้าถุงผ้านะครับถุงผ้า
พอดีเลยหนูจะใส่เอาไว้ ไม่อ้วน <laughs> ตกใจ ตกใจ อยากกินเหรอ เดี๋ยวหนูจะใส่ไม้กันสั่นนะ เอาใส่ไม้กันสั่นไปไว้ไลฟ์สดที่ลานแสดงนะคะทุกคน
ครับผม
ใช้ประโยชน์ได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อ้วนลองชิมหน่อย อ่ะมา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 กินไหมเนี่ย
มาอ้วนมา
กินไหมเนี่ย กินไหมเนี่ย
อ้วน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 อ่ะอ้วนชิมอ้วนชิม
ไม่กินเหรอ
ลุกขึ้น
อ่ะ อ้วน ไม่กินเหรอ ให้พี่แท่งนะ ดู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 แล้วดูดูความขี้เกียจดูความขี้เกียจ
กินไหมนี่
ดูความขี้เกียจนะ เอาไปเลยมันถูกมือแล้ว เอาไปเลย เอาไปเลยมันถูกมือตัวเองแล้ว
น่าจะไม่กินแล้ว
ไม่กินเหรอ งั้นให้ไข่มุกนะ
อืม
เนี่ยให้ชิมเนี่ย อ่ะ
มา
สงสัยไม่อยากกิน อ่ะอ่ะ
เอ้ยยุง
อ่ะ ดูนะว่าดูอ้วนจะกินหรือเปล่า
ไม่กินไม่กินไม่กินนะครับไม่กิน
ไม่กิน ทุกคน เอาคือ น้องไม่เคยกิน
มียุงกัดบ่
น้องไม่เคยกินน้องก็จะสงสัยนะคะว่ามันคืออะไร สรุปแล้ว อ้วนวางเอาไว้นะคะทุกคน
อือหือ
อ้วนวางเอาไว้ ไม่ต้องมาขออันใหม่เลย ไม่ต้องมาขออันใหม่เลย อันนั้นยังไม่กินเล้ย
ไม่ได
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปให้พี่แท่งชิมดู อืม ไม่ต้องมาขอเลย เฮ้ยงอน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  <laughs> โอ้ยมีงอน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 อืมถ้าอ้วนไม่กินแท่งก็น่าจะไม่กินเพราะว่าสองเชือกนี้เขา เขาจะกินคล้ายๆกันนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะที่
ขอบคุณครับ
ไม่ประสงค์ออกนามหรือว่าจะจะไว้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่ทราบนะคะ แต่ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณสำหรับ
ครับผม ขอบพระคุณอีกครั้ง ครับ
บราวนี่นะคะ อร่อยอร่อยนะแต่อร่อยจริง อันนี้ไม่ได้โม้นะอร่อยจริงค่ะ แล้วก็มีของแถมด้วยเป็นกระเป๋าผ้านะคะ
ครับกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
เดี๋ยวไว้ใช้งานได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณอีกอีกครั้ง
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ คิดหวังสิ่งใดประการใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ บารมีพระครูประกำปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคร
บ๊ายับาย
บ